สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ ยุงเยอะ <laughs> ยุงเต็มไปหมดเลยนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ รำคาญยุงนะ ไม่ได้เอาซอฟเฟลมา ฉีด จริงๆแล้วที่บ้านของแอดดิวเนี่ยเป็นบ้านโปร่งๆนะครับ แล้วก็ มีผ้าม่าน รอบๆยุงก็จะเข้าตามกระจกนะครับ พอเปิดกระจกปุ๊บ ตอนเช้ายุงก็จะบินเข้ามานะ เราก็เปิดแอร์เอานะครับ แอร์ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ ถึงเวลาเราก็ต้องไล่ออกไปนะครับ ตอนคืนยุงเยอะมากๆ วันนี้ไม่ได้พกซอฟเฟลครับผม ไม่เป็นไรนะ เราก็พูดคุยกัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของพระเอกนกพงศกรนะครับ มี แม่ยกหลายคนเนี่ย ชอบพระเอกนกพงศกร เพราะว่าที่จะมาพูดเนี่ย คือไม่ได้พูดเพราะว่า ความน่ารักของการที่เขาเป็นพ่อจ๋ากับลูกจ๋านะครับ แต่พูดเพราะว่าหนึ่งคือความเป็นตัวตนของนกพงศกรนะ ความเป็นตัวตนของ อ้ายนกเนี่ยอย่างที่พวกเรารู้จักกันในนามบอสนกแห่งเสียงวิหคเนี่ย ตัวแอดดิวเองเนี่ยบอกเลยนะครับ ไม่ได้สนิทสนมเลย พูดตรงๆนกพงศกรนิสัยคล้ายๆแอดดิวนะครับคือเป็นคนตรงๆไม่ได้สนิทสนมเลยแต่ทำไม ตัวผมเองถึงชอบนกพงศกร เพราะไปดูที่เวที แล้วชอบสไตล์ของเขา ชอบการ take care กับแฟนคลับ ชอบการพูดของเขานะครับชอบการ ให้ ให้ใจนะครับ ให้ในสิ่งที่ เรียกได้ว่ามิตรภาพที่ดีกับแฟนคลับ นะยิ้มตลอดสู้ตลอด ทุกครั้งนะครับเวลา มีอารมณ์ ก็จะไประบายในพื้นที่ส่วนตัวแต่จะไม่เอามาปนกับเรื่องงานนะครับเวลาทำงานถ้าไม่ไหวจริงๆนกก็จะไม่โมโหหรือ ไม่พูดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครมาทำให้เขาไม่พอใจนะนกก็จะอยู่ในที่ของเขา นะคล้ายๆแอดดิวเลยนิสัยนะ แต่กว่าจะมาเป็นพระเอกหมอลำนะครับในความประทับใจเนี่ยคือ หลายคนที่จะมาเป็นพระเอกหมอลำ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช่เรื่อง ง่ายอะไรเลยนะ เพราะว่าการที่เป็นพระเอกหมอลำเนี่ยหนึ่งคือคุณต้องมีสตอรี่นะต้องมีประวัติความเป็นมาต้องผ่านอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนบททดสอบชีวิตคนน่ะ มันก็เหมือนกับเปรียบเสมือนการทำงานโรงงานนะครับที่กว่าจะได้มาเป็น คิว ซี ขึ้นมาเป็น คิว เอ ขึ้นมาเป็นหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะไต่เต้านะขึ้นไปนะครับ เหมือนกับเราสมัครงานเนี่ยจะให้เราเป็น เอช อาร์ Human Resources อะไรอย่างเงี้ย หรือจะให้เราเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โต มันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ ทุกอย่างคือมันต้องค่อยๆไต่เต้ามาระดับเล็ก จนขึ้นเป็นระดับใหญ่นะครับ อย่างนกพงศกรเองเนี่ยเขาก็มาจากจุดเล็กๆที่เรียกว่าแดนเซอร์ เป็นแดนเซอร์เราก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมานะ ความสามารถประสบการณ์ ก็จะค่อยๆหล่อหลอมให้เขาเป็นเขาจนถึงทุกวันนี้นะครับ จนได้สะสมประสบการณ์ เมื่อได้ประสบการณ์มากๆ เขาก็เอาประสบการณ์เหล่านี้ไปสอน ลูกทีมนะครับ หรือคนที่เข้ามาในวง หรือสมาชิกใหม่นะครับทำให้สมาชิกใหม่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากการเรียนรู้จากความผิดพลาดของนกพงศกรนะ แล้วตัวเจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่จริงจังกับงาน ค่อนข้างที่จะ ดุเหมือนกัน แต่ในเรื่องของการรีแลกซ์หรือการ กินนะครับ ก็จะเต็มที่กับลูกน้องไม่หวงไม่อะไรนะ แล้วก็เป็นคนที่รักเด็ก เป็นคนที่รักลูกมากๆ โดยเฉพาะน้องอาอายนะครับ สิ่งที่เห็นได้เลยนั้นนั่นก็คือความตรง ความจริงใจ เมื่อตรงกับจริงใจเนี่ยมันมาคู่กัน พวกเราก็เลยได้เห็นถึงความจริงใจที่นกพงศกรสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนว่า นกพงศกรเจอดราม่าอะไรบ้าง พวกเราได้ติดตามได้เห็น เพราะเขากำลังแสดงให้พวกเราเห็นว่าเขากำลังเจอมรสุมนะ เขาต้องการที่จะระบายผ่าน แพลตฟอร์มอะไรบางอย่าง เพื่อให้เรารู้ว่า สิ่งที่เขาเจอ มันทำให้บางครั้งเนี่ยศิลปินก็เหมือนคนนะ ศิลปินก็มีชีวิตจิตใจนะ ศิลปินก็ไม่ใช่เทพไม่ใช่เทวดานะ ที่ต้องมาประดิษฐ์มาเจอแต่สิ่งสวยงามอยู่บนโลกที่สวยงามอยู่บนโลกทุ่งลาเวนเดอร์อะไรตลอดเวลานะครับ ศิลปินคือก็เหมือนมนุษย์ทุกๆคนนั่นแหละนะ มีเจ็บ มีความรู้สึก มีโดนโจมตี มีโดนกระทำ และที่สำคัญที่สุด ทำไมนะครับ ทำไมนกพงศกรถึงมีแต่คนอิจฉา ถึงมีแต่คนว่าร้าย ตรงนี้อยากจะมาพูดมากๆเลย สิ่งที่แอดดิวพูดคือเป็นสิ่งที่ชื่นชมนกนะ นกเป็นคนแก้ปัญหาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เวลานกพงศกรไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยเราจะเข้าไปฟังกัน กับสิ่งที่เขาพูดคือชัดเจน แล้วก็ตรงประเด็นมากที่สุดนะครับ แล้วก็ดราม่าที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆนานาเนี่ย เขาก็จะออกมาชี้แจงนะครับ แต่ที่คน ที่ไม่ชอบเขา ก็จะ น้อยมากกับเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่มีนะ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ชอบสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นพวกอวตาร พวกคนที่ มาปั่นมาป่วน หรือเป็นพวกโรคจิตอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่อยากให้เขาได้ดี อิจฉาริษยาเขา ก็ปล่อยผ่านไปนะครับ เหมือนที่เคยบอกว่า หมามันเห่าก็อย่าเอาก้อนหินไปปาประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้ายิ่งไปปามันมันยิ่ง กัดเราแหวงกัดได้ แล้วก็ไปตามพวก มาลุมเราอีก มันไม่คุ้มนะครับนะโอเคก็อยากจะฝากถึงนกพงศกรในคลิปนี้นะครับว่า นกพงศกรเสียงวิหกเนี่ยเป็นบอสดูแลทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบอสนกบอสนุทำงานคู่กันนะครับ ทุกคนทำงานดีมากๆเลย ส่วนวันนี้พูดถึงบอสนกเพราะว่าชอบในความเป็นตัวของตัวเอง ชอบในความตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนนะ อ่าแกเป็นคนที่ทันสมัยแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่ามีอะไรก็คือพูดตรงๆนะตรงนี้ขอให้รักษาตรงนี้ไว้ เพราะว่าเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนไม่ชัดเจนดีนะครับ ไม่วุ่นวายแล้วก็ ไม่มีอะไรที่ ลึกลับซับซ้อนดีนะครับ ตรงๆโจ้งๆดี อันนี้แอดชอบส่วนตัวนะ เพราะว่านิสัยคล้ายๆกัน ก็เลยอยากให้นกพงศกรเนี่ยถ้ามีอะไรก็สามารถระบายได้นะครับ ระบายได้ตลอดเวลาเลย พวกเราก็จะ support แล้วก็ เข้าไปแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีอะไรนะครับ เราก็จะมาบอกกล่าวตรงนี้แชร์แล้วก็วิเคราะห์ในสิ่งที่ เสียงวิหกเจอนะครับ เพื่อเป็น พลังบวกให้กับคนที่รับชมนะครับ เราเปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวก เพราะเมื่อเรารักศิลปิน เมื่อเราชอบศิลปินที่เรารักนะครับ เราจะไม่ให้ใครมาแตะต้องหรือทำร้ายศิลปินของเรานะ แต่ก็ต้องเข้าใจเหตุและผลด้วยนะ ไม่ใช่ว่าศิลปินทำผิด เราจะไม่เตือนเลย เราจะเข้าข้างศิลปินอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด แต่ถ้าศิลปินไม่ผิด แล้วเขาได้ระบายเขาได้ชี้แจง เราก็ต้องออกมาพูดออกมาปกป้องศิลปินของเรา ในเมื่อเราเป็นสื่อเราก็ต้องใช้สื่อของเราให้เกิดประโยชน์ และปกป้องศิลปินที่เรารักนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินหมอลำเสียงวิหกทุกๆท่านเลย รวมถึงนกพงศกรด้วยนะครับ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะ โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ